1. เหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งภูมิภาคอาเซียนต้องสั่นสะเทือนเกิดขึ้นเมื่อกองทัพกัมพูชาตัดสินใจบุกโจมตีชายแดนไทยครั้งใหญ่ 2 แหล่งข่าวระบุว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นการระดมกำลังเต็มรูปแบบใช้ทั้งทหารราบรถถังและปืนใหญ่สนับสนุน 3 จุดปะทะเริ่มต้นขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นพื้นที่อ่อนไหวทางยุทธศาสตร์ 4 ชาวบ้านในพื้นที่รายงานเสียงระเบิดและปืนกลดังต่อเนื่องนานหลายชั่วโมง 5 ฝ่ายไทยรีบระดมกำลังเสริมจากกองกำลังชายแดนและกองบินใกล้เคียงเข้าตอบโต้ทันที 6 ทหารไทยใช้ยุทธวิธีป้องกันเชิงลึกตั้งแนว บ้านอย่างแข็งแกร่งเพื่อหยุดการรุก 7 ศูนย์บัญชาการกองทัพบกประกาศเตือนภัยทั่วประเทศและยกระดับการป้องกันสู่ขั้นสูงสุด 8 พลเอกผู้บัญชาการทหารบกยืนยันว่าไทยพร้อมรับมือทุกสถานการณ์และจะไม่ยอมให้ดินแดนสูญเสีย 9 สื่อระดับนานาชาติรายงานข่าวนี้อย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นประเด็นใหญ่ในเวทีโลก 10 สหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปแสดงความกังวลต่อความรุนแรงที่อาจบานปลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ 11 ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่านี่อาจเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของไทยในภูมิภาค 12 รัฐบาลไทยเรียกประชุมฉุกเฉินร่วมกับหน่วยข่าวกรองและกระทรวงกลาโหม 13 ฝ่ายกัมพูชาอ้างเหตุผลว่าถูกไทยบุกรุกดินแดนแต่หลักฐานภาคสนามชี้ชัดว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากก่อน 14 ประชาชนไทยในพื้นที่ชายแดนถูกอพยพอย่างเร่งด่วนไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว 15 โรงพยาบาลสนามถูกจัดตั้งขึ้นหลายแห่งเพื่อรองรับผู้บาดเจ็บจากการสู้รบ 16 เครื่องบินขับไล่ F-16 ของไทยถูกส่งขึ้นบินลาดตระเวนป้องกันน่านฟ้าอย่างเข้มงวด 17 ขณะเดียวกันกองทัพเรือไทยก็เพิ่มกำลังในทะเลอ่าวไทยเพื่อป้องกันการโจมตีทางทะเลที่อาจเกิดขึ้น 18 เสียงสนับสนุนจากประชาชนหลั่งไหลไปยังกองทัพไทยแสดงความพร้อม ยืนหยัดปกป้องชาติ 19 ผู้นำประเทศในอาเซียนหลายชาติเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายเจรจาเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียที่เพิ่มขึ้น 20 อย่างไรก็ตามการปะทะยังคงดำเนินต่อไปโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลง 21 แหล่งข่าวทหารไทยยืนยันว่าได้ทำลายรถถังของกัมพูชาไปหลายคันและยึดอาวุธบางส่วนได้ 22 ความเสียหายฝั่งกัมพูชายังไม่เป็นที่แน่ชัด แต่คาดว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก 23 ในกรุงเทพบรรยากาศตึงเครียดประชาชนติดตามข่าวผ่านสื่ออย่างใกล้ชิด 24 ตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงทันทีหลังมีข่าวการบุกโจมตี 25 กลุ่มสิทธิมนุษยชนออกมาเรียกร้องให้ ทั้งสองประเทศหยุดการใช้กำลังทหารและหันมาเจรจา 26 แต่เสียงของประชาชนไทยส่วนใหญ่กลับต้องการให้กองทัพตอบโต้กลับอย่างเด็ดขาด 27 ผู้สื่อข่าวต่างประเทศบรรยายบรรยากาศว่านี่คือหนึ่งในความขัดแย้งที่อันตรายที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปี 2025 28 การเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจส่งผลต่อความมั่นคงของภูมิภาคและความสัมพันธ์ในอาเซียนในระยะยาว 29 ไทยยืนยันว่าจะไม่ยอมอ่อนข้อและจะปกป้องอธิปไตยและประชาชนของตนจนถึงที่สุด 30 โลกกำลังจับตาสงครามครั้งนี้อย่างไม่กระพริบเพราะอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสมดุลอำนาจในเอเชียตะวัน ออกเฉียงใต้